ครับกราบเรียนท่านประธานชวนหลีกภัยที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับขอหารือท่านประธานห้าเรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็คือโครงการการก่อสร้างถนนเลียบทางด่วนบางขุนเทียนนะครับมีปัญหาหลักๆอยู่สาม อ่า สี่เรื่องย่อยนะครับเรื่องแรกก็คือไฟฟ้าส่องสว่างตอนนี้ดำเนินการเสร็จแล้วแต่การไฟฟ้านครหลวงยังไม่จ่ายไฟมาให้เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องประชาชนมืดอยู่เป็นเวลาหกเดือนแล้วครับเรื่องที่เรื่องย่อยที่สองก็คือไหลทางครับโครงการทำเสร็จแล้วแต่ว่าไหลทางทางเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านพฤกษดาหมู่บ้านซีลีนพระรามสองตรงไหลทางเนี่ยยังไม่ได้ทำให้เขาแล้วก็ทิ้งหายไปเลยโครงการเสร็จไม่เสร็จยังไงต้องแจ้งผู้เกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่ท่านมาทำโครงการเนี่ยมันยังดีอยู่เรื่องย่อยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสัญญาณไฟก่อสร้างระหว่างก่อสร้างในช่วงกลางคืนครับแล้วก็โครงการทั้งหมดเนี่ยสะพานข้ามแยกเลียบทางด่วนบางขุนเทียนเนี่ยจะเสร็จภายในเมษาหกหกหกนี้นะครับก็ขอให้ท่านได้บริหารจัดการเรื่องของเวลาให้เสร็จตามกำหนดด้วยนะครับพี่น้องประชาชนชาวบางขุนเทียนเป็นกังวลเรื่องที่สองครับขอให้ซ่อมแซมถนนบริเวณวัดลูกวัวครับ ใช้ยางมะตอยแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คันรถเท่านั้นนะครับพี่น้องประชาชน ลำบากมากและก็แจ้งผ่านช่องทางร้องเรียนมานะครับเรื่องที่สามครับผมมีภาพด้วยนะครับก็คือขยะบริเวณซอยอนามัยงามเจริญใกล้คลอง รางโพนะครับเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับเก็บไปก็มีคนแอบลักลอบมาทิ้งเป็นคนจากต่างถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเก็บกวาดแล้วก็ทำรั้วให้รั้วรอบขอบชิดไม่สามารถมาทิ้งได้อีกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นมลภาวะกับพี่น้องประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่บริเวณนั้นนะครับเรื่องที่สี่ครับเรื่องเขื่อนหินริมทะเลบางขุนเทียนจำนวน สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับอยากให้เร่งพิจารณาร่วมกันนะครับเนื่องจากว่าใช้งบประมาณกว่าหลายพันล้านบาทและก็ใช้งบทั้งส่วนกลางและท้องถิ่นนะครับอยากให้ช่วยดำเนินการโดยด่วนเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายครับก็คือถนนบริเวณชุมชนในทะเลนะครับชุมชนในทะเลตอนนี้เนี่ยการสัญจรผ่านไปผ่านมาไม่มีการขุดลอกคูคลองก็เดินทางลำบากอยากให้พิจารณาโครงการถนนเข้าไปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ